สวัสดีครับผู้ชมและผู้ติดตามทางช่อง YouTube นะครับผมอาจารย์ทวีลายมือคือแผนที่นะครับเพื่อเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะ มาพูดถึงนะครับการดูลายมือในรูปแบบของระบบเมทริกนะครับระบบเมทริกคืออะไรนะครับก็จะอธิบายให้เจ้าของลายมือแล้วผู้ติดตามใหม่เข้าใจแล้วครับว่าระบบเมทริกมีขั้นตอนใดบ้างนะครับที่มาทำที่สำนักงานมีความละเอียดยังไงนะครับของเราจะมีความละเอียดในเรื่องของจุดอายุวัดนะครับวัดเป็นมิลลิเมตรนะครับฉะนั้นจุดอายุของเรานะครับจะมีความละเอียดมากในเรื่องของลายมือนะครับ อันดับแรกนะครับที่มาสำนักงานนะครับจะมีการวัดมือก่อนนะครับ วัดมือเพื่อหาจุดอายุปัจจุบันของเรานะครับว่าอยู่ตรงไหนของมือนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการทาหมึกแล้วครับแบบนี้ทาเพื่อเห็นเส้นเล็กๆนะครับที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับจะมีการเปื้อนนิดนึงนะครับถ้าเกิดมาที่สำนักงานนะครับ ต่อมาหลังจากนั้นนะครับก็จะ กดลงที่กระดาษแล้วครับ ก็จะเป็นขั้นตอนนี้ก็คือกดลงที่กระดาษนะครับต่อมาหลังจากนั้นก็จะได้รูปลายมือแบบนี้ขึ้นมานะครับนี่คือการมาดูที่สำนักงานนะครับ จะมีรายละเอียดแบบนี้นะครับดูนะครับสังเกตดูนี่คือรูปมือพิมพ์นะครับที่ได้จากขั้นตอนแรกนะครับเส้นสีแดงนะครับนี่คือเส้นสีแดงที่นะครับได้จากขั้นตอนแรกก็คือการจากการวัดนั่นเองนะครับว่าจุดอายุของเรานะครับจุดอายุปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของมือนะครับฉะนั้นบางทีบางมือของแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นจะไม่เป็นกำหนดได้ว่ามือนี้อายุเท่านี้จะตรงกันทุกคนไม่เป็นไปไม่ได้นะครับแบบนี้ต้องบอกก่อนนะ ในส่วนของจุดอายุปัจจุบันก็คือเป็นเส้นนี้นะครับจะไปเจอเครื่องหมายใดในมือนะครับจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะว่ากันไปตามนั้นเลยนะครับต่อมานะครับหลังจากรู้จุดอายุปัจจุบันแล้วนะครับเห็นความละเอียดนะครับนี่คือจุดอายุปัจจุบันของเขานะครับเป็นปลายปากกาเดียวนะครับหลังจากนั้นจุดอายุของเขาแต่ละคนนะครับความยาวของแต่ละมือนะครับสเกลของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันดูนะครับอย่างมือนี้ ปีต่อปีอยู่แค่ หนึ่งจุดสอง ก็คือหนึ่งมิลนิดเดียวนะครับก็เท่ากับเส้นผมเราสองเส้นต่อกันเท่านั้นเองนะครับจะลองเราจะดูเป็นปีนะครับไม่ได้เป็นย่อยรายเดือนหรือรายสัปดาห์ฉะนั้นความห่างจากเส้นสีแดงสองเส้นสมมติผมต่อขึ้นไปอีกเส้นหนึ่งสมมตินะครับอย่างยกตัวอย่าง นะครับถ้าเกิดปีถัดมาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับนิดเดียวนะครับปีอีกอยู่ประมาณนี้จะห่างกันแบบนี้นะครับแค่นี้เองนะครับฉะนั้นการที่เราจะดูกันเป็นปลายเดือนรายสัปดาห์และดูไม่ได้นะนะครับฉะนั้นการที่นะครับมีความวัดมีความสำคัญแบบนี้บ่งบอกถึงเรื่องของการลงทุนนะครับถ้าเกิดใครก็ตามถ้าเกิดทำงานอยู่นึกอยากจะออกงานแล้วก็มาทำงาน อิสระก็คือมาทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอันนี้เหมาะที่จะมาดูก่อนที่จะออกนะครับย้ำนะครับอย่าออกก่อนมานะครับต้องมาก่อนออกก็คือมาดูก่อนมาวางแผนกันก่อนถ้ามันไม่ได้หรือผมเป็นคนกำหนดให้ว่ากี่ปีกี่ปีถึงจะได้อันนั้นค่อยไปออกนะครับดูนะครับถ้าเกิดบางคนเนี่ยนะครับสมมติว่าเส้นนี้นะครับยกตัวอย่างอย่างมือนี้นะครับเนี่ยยกตัวอย่างอย่างมือตัวอย่างนี้นะครับนี่คือเส้นปัญหานะครับแบบนี้คือเส้นปัญหาคือเส้นขาดทุนนั่นแหละครับแบบนี้ถ้าเกิดจุดอายุของเราอยู่ตรงนี้พอดีสมมตินะครับในช่วงนี้กำลังเจอเส้นตัดเหมือนกันนะครับ สมมติว่าจุดอายุวัดไปเรียบร้อยเส้นปากกามันอยู่ปลายประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้อีกปีสองปีข้างหน้ามันจะเกิดการเจ๊งขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราออกก่อนมาทำยังไงก็เจ๊งนั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราใจเย็นรอให้เหนือออกเหนือเส้นไปอย่างเงี้ยถือว่าจะทำได้นี่คือยกตัวอย่างนะครับไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นทุกคนนะนี่คือการยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดเรามาทำที่สำนักงานจะมีรายละเอียดยังไงนั่นเองนะครับต่อมานะครับหลังจาก ยกตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับว่ามีความละเอียดยังไงนะครับฉะนั้นถ้าเกิดมีการลงทุนที่มีความเสี่ยงเหมาะที่มาดูก่อนที่จะออกงานหรือจะลงทุนนะครับอย่าเพิ่งไปลงทุนหรือ ไปทำก่อนค่อยค่อยมาดูนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับนี่คือการดูระบบออนไลน์นะครับก็คือระบบออนไลน์ก็คือการดูแบบไม่ต้องมาเจอตัวนี่นะครับสิ่งที่พลาดไปก็คือการวัดมือมันไม่ได้วัดมือจุดอายุปัจจุบันเราก็เลยไม่รู้ว่ามันอยู่ช่วงไหนแน่นะครับฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องใช้วันเดือนปีเข้าไปประกอบนะครับว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างนั่นเองนะครับแต่ละมือของมือนะครับมีเรื่องราวอะไรนะครับก็จะมาพูดกันเลยตามนั้นเลยนะครับโอเคนะครับทีนี้มาดูนะครับมือนี้นะครับทำงานระบบเงินเดือนนะครับเงินเดือนก็ต้องเน้นที่มือขวาหน่อยนะครับเงินเดือนดูอะไรบ้างนะครับหนึ่งเรื่องของการงานเรื่องของตำแหน่งเรื่องของการเงินการเงินการงานตำแหน่งนะครับงานมีความสุขหรือไม่นะครับตำแหน่งดีหรือไม่นะครับการเงินทำแล้วมีปัญหาหรือเปล่าต้องรออะไรบ้างต้องระวังอะไรบ้างนั่นเองนะครับดูนะครับเรื่องของการงานมือนี้ทำเกี่ยวกับงานระดับรองผู้จัดการเนี่ยก็ต้องดูที่เนินอาทิตย์ละครับว่าตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยนะครับจะให้ดูท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับจะได้รู้ว่านะครับ ลายมือของแต่ละท่านเนี่ยจะเหมือนกันหรือไม่นะครับจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับทีนี้อันดับแรกครับดูที่เนินก่อนนะครับเนินนี้นะครับสิ่งที่ไอ้ตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะเรียบไปนิดนึงนะครับขาดความอิ่มอูมนะครับถ้าเกิดได้ความอิ่มอูมขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเนี่ยครับตรงนี้จะดีแต่ความกว้างได้นะครับจากนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับถือว่าได้ความกว้างกับเส้นตั้งแต่ขาดเนินเนื้อที่จะอิ่มขึ้นไปนิดนึงนะครับแต่ไม่เสียหายนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนั่นแหละแต่ยังไม่ถือว่าดีมากนั่นเองนะครับแต่ถ้าดีมากต้องอิ่มอูมเต็มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะจะดีมากๆเลยนะครับต่อมานะครับเรื่องของเนินนะเนินตัวนี้เนี่ยเป็นเนินเกี่ยวกับการใช้คำพูดการใช้วาทศิลป์นะครับแบบนี้เป็นการเจรจาต่อรองนะครับถือว่าเขาไม่เสียหายนะครับแบบนี้ถือว่ามีเส้นกว้างแล้วก็ตั้งขึ้นนะครับแบบนี้มีเส้นตั้งขึ้นด้วยนะครับก็ถือว่าใช้ได้ต่อมาเนินอาทิตย์ตรงนี้นะครับที่สำคัญก็คือเงินบารมีนะครับเงินควบคุมคนหมู่มากหรือแม้กระทั่งตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับเวลาเราดูเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานดูอะไรบ้างนะครับดูนะครับตรงนี้จะมีเส้นตั้งนี่คือสองเส้นนี้ก็ เหลือเหลือกินแล้วนะครับนี่คือ ตั้งแบบนี้นะครับดูนะครับเส้นนี้มันจะตั้งแบบนี้ เห็นไหมครับตำแหน่งหน้าที่การงานใครก็ตามนะครับดูของลูกหลานในบางทีนะครับถ้าเกิดมันตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ ขออย่างเดียวนะครับตามนี้ก็ใช้ได้ก็เรียกว่าสวยครับขออย่างเดียวอย่าเป็นเส้นตัดแบบนี้นะครับเดี๋ยวนะสมมตินะอย่าตัดแบบนี้ก็พอนะครับแบบนี้ถ้าตัดแบบนี้ไม่ดีนั่นเองนะครับคือตำแหน่งหน้าที่การงาน ถึงเนินจะกว้างนะครับ แบบนี้ถึงเนินจะกว้างแต่บารมีเราไม่ได้นะครับ เพราะเส้นมันตัดกลายเป็นว่าคนอิจฉาริษยานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบนั้นไป แต่อันนี้เขาไม่มีเส้นตัดแบบนี้ แต่มันเป็นเส้นตั้งก็ถือว่าโอเคนะครับ ต่อมาเรื่องของการงานนะครับ มาดูที่การงานนะครับ เรื่องของการงานเนินตัวนี้ค่อนข้างกว้างนะครับเดี๋ยวนะใช้สีผิดซะแล้วนะครับ เนินตัวนี้ค่อนข้างที่จะกว้างเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ได้มาตรฐานครับประมาณอย่างน้อยๆตั้งที่ยี่สิบห้าแล้วครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วนะครับ เรื่องของเนินเสา นะครับ ก็มีทั้งสับขึ้นสับลงไขว้ไปไขว้มาอะไรก็ว่ากันไม่เป็นไรนะครับ เรื่องของการเนินเสาก็กลายเป็นว่างานอาจจะไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่ ก็คือต้องทำงานทุกอย่างนะครับ งานทุกคนก็ต้องมีปัญหานะครับ ก็ไม่ว่ากัน ต่อมานะครับ เรื่องของเนินพฤหัสนะครับ เงินตรงนี้เงินธุรกิจเงิน เขาเรียกว่าเงินดิ้นรนนะครับ เป็นเงินเกี่ยวกับเรื่องของการ พยายามนะครับ แบบนี้ถือว่าเงินสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้นะครับ ที่ผมมองก็คือถ้าเกิดเนินพฤหัสสวยเนี่ยครับ เป็นเนินเกี่ยวกับการค้นคว้า ถ้าเป็นนักศึกษาเกี่ยวกับการค้นคว้า ถ้าเกิดเป็น คนที่มีอายุมากขึ้นนะครับ คือวัยทำงานเนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นว่าเป็นคนที่มีความพยายามนะครับ แบบนี้ถือว่าเป็นเนินที่กับการค้นคว้าความพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนั่นแหละนะครับ ต่อมานะครับ เนินทุกเนินทุกเนินที่เราเห็นนะครับ ก็ไม่ถือว่าไม่แฟบไม่แบนมากเกินไป ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แบบนี้ถือว่าในส่วนของรูปมือนะครับ ก็โอเคนะครับ ต่อมาเรื่องของเส้นนะครับ นี่คือเส้นจิตใจนะครับ ที่ขึ้นเนินเสานะครับ เส้นจิตใจขึ้นเนินเสาบ่งบอกถึงเรื่องของการทำงานนะครับ ตรงนี้ต้องระวังเรื่องของการงานงานนิดนึงนะครับ อาจจะมีความเรื่องของความรับผิดชอบเรื่องของการงาน แต่การงานทำให้เราค่อนข้างที่จะเครียดนั่นเองนะครับ ต้องระวังเรื่องของความเครียดเรื่องของการงานนะครับ จะทำอะไรงานก็อะไรก็แล้วแต่นะครับ มักจะหนักอกหนักใจเรื่องของการงานนิดนึงนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของบางทีอาจจะไม่เรื่องของการงานก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็ได้นั่นเองนะครับ เหมือนว่าถ้าเกิดได้มานะครับ ก็อยากได้เพิ่มนะ เขาเรียกว่ามองเรื่องของการเงินนั่นแหละนะครับ เนินแบบนี้ถือว่ามองเรื่องของการเงินและการงานนะครับ แบบนี้ ต่อมานะครับ ก็คือพยายามสร้างตัวนั่นนะครับ ถ้าพูดตรงๆ ต่อมาก็คือเนิน เส้นนะครับ เส้นสมองออกแนวซอฟต์ครับ แบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ แบบนี้เส้นสมองจะมีสองเส้นนะครับ เส้นนี้แตกแฉกก็คือเป็นลักษณะแตกง่ามเนี่ยนะครับ กลายเป็นคนที่เขาเรียกว่าสมองดีนะครับ ทำงานอะไรก็แต่มักจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งมากนะครับ แบบนี้ถือว่าเป็นคนที่มีความฉลาดนะครับ แบบนี้ถือว่ามีความฉลาด ถ้าเป็นนักเรียนนะครับ แบบนี้ถือว่าใครก็ตามถ้ามีลูกลายมือแบบนี้นะครับ เส้นแบบนี้ถือว่าเขาเป็นคนเรียนเก่งนะครับ เพราะดูจากปลายแหลมแหลมเนี่ยครับ บางทีอาจจะไม่เรียนเก่งแต่เอาตัวรอดนั่นแหละครับ ดูนะครับ เส้นมันจะออกปลายแหลมๆเนี่ยดูที่ปลายมันนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นคนที่มีความฉลาดนะครับ แบบนี้ก็ได้เองนะครับ ต่อมา เรื่องของเส้นสมองใช้ได้เลยนะครับก็คือเส้นชีวิตนะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะสั้นไปนิดนึงอาจจะมีเรื่องของอารมณ์นะครับตรงนี้ระวังเรื่องของควบคุมเรื่องของอารมณ์เรื่องของโกรธง่ายหายเร็วนะครับแต่แบบนี้โกรธใครโกรธไม่นานหรอกนะครับโกรธเร็วแต่หายเร็วนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของลายมือขวาก็คือเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการงานนั่นเองนะครับแต่ทีนี้มาดูนะครับเรื่องของการงานนะครับเขาจะมีเรื่องของการโดดเด่นเรื่องของการงานก็คือหนึ่งนะครับใครก็ตามนะครับเอาเส้นหายไปไหนแล้วทีเนี้ย ดึงแป๊บเดียวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะดึงแล้วไปโดนอะไรไม่รู้นะ โอเคต่อมานะครับก็คือเส้นนี้นะครับนี่คือเส้นนี้ เกี่ยวกับเรื่องของเส้นตัดนะครับเส้นตัดจะมีอยู่สองเส้นหนึ่งเส้นสองเส้นแล้วก็เส้นนี้เส้นหนึ่งนะครับจะมีสามเส้นแต่เรื่องของเส้นวาสนานี้นะครับลองบอกเมื่อกี้พูดถึงตกติดค้างไว้เรื่องของเส้นวาสนา เส้นวาสนาคือเส้นไหนคือเส้นนี้ นี่คือความ สวยงามของเส้นวาสนาเส้นนี้อยู่ตรงนี้ ขีดไม่ค่อยตรงอ่ะขอยกตัวนี้ตัวนี้แล้วกันนะครับเมื่อกี้ขีดไม่ค่อยตรงอ่ะ ขีดไม่ค่อยตรงนะ แล้วก็เส้นวาสนาที่เกิดจากเส้นชีวิตอีกเส้นนี้เส้นหนึ่งนะครับนี่คือ กลายเป็นว่าเส้นวาสนาแบบนี้นะครับเกิดจากเรื่องของการสนับสนุนจากลูกค้านะครับหรือคนรอบข้างหรือกระทั่งแม้กระทั่งตัวเองเนี่ยนะครับช่วงนี้ช่วงจุดอายุประมาณสักยี่สิบแปดนะครับดวงนี้ถือว่าช่วงยี่สิบแปดเราจะเด่นมากเลยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบขึ้นมานะครับตรงนี้ถือว่าใช้ได้แต่ช่วงอายุสามสิบสามในตรงนี้นะครับจุดนี้อายุประมาณสักสามสิบสามตรงนี้มีปัญหานะครับตรงนี้มีปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของหนี้สินหรือไปค้ำประกันให้ใครก็ตามนะครับตรงนี้มีเรื่องของการเสียเงินนะครับแบบนี้ถือว่ามีเรื่องของหนี้สินเข้ามานั่นแหละครับบางทีบางทีก็ยิ่งมือนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังลืมบอกไปนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของเอกสารเอกสารทุกอย่างสำคัญหมดนะครับจำไว้นะครับจะเซ็นอะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ต้องระวังเรื่องของการเซ็นนะครับแม้กระทั่งเรื่องชีวิตส่วนตัวเรื่องของการงานนะครับถ้าเกิดทำงานถ้าเกิดชีวิตส่วนตัวจะไปค้ำประกันอะไรให้ใครก็ต้องดูนะครับต้องดูให้ดีนะครับว่าจะค้ำไปแล้วเกิดเกิดปัญหาหรือไม่หรือการงานของเราก็ตามนะครับตำแหน่งการงานใหญ่โตเราจะเซ็นอะไรก็ต้องดูให้ดีนะครับถือถูกปีที่มันไม่ดีสามารถเกิดปัญหาได้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นนะครับจุดอายุของเขาเนี่ยตรงนี้สามสิบสามโดนรอบหนึ่ง แล้วก็สี่สิบเอ็ดตรงนี้ก็เจออีกรอบหนึ่งนะครับสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนี่เป็นช่วงที่มีปัญหามากนะครับเรื่องของการงานเนี่ยนะครับดูนะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองก็จะเกิดปัญหานะครับตรงนี้ไปเจอเส้นตัดตรงนี้ช่วงอายุสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองช่วงนั้นมันมีเรื่องของการโดนโกงเรื่องของคดีเรื่องของการฟ้องร้องเรื่องของเจ้านายนะครับเรื่องของลูกน้องทุกอย่างนะครับช่วงนั้นไม่ถือว่าโอเคในเรื่องของการงานนะครับ ถ้าเกิดไปลงทุนอะไรก็บางทีบางท่านก็เจ๊งไปเลยก็มีขาดทุนไปเลยก็มีนะครับเส้นนี้เป็นอนุภาพเยอะมากนะครับบางทีไปเล่นแชร์เล่นหุ้นเล่นอะไรก็ต้องถือว่าเป็นการขาดทุนโดนโกงนั่นแหละครับตรงนี้ประมาณนี้ใครก็ตาม ที่จุดอายุอยู่ตรงนี้นะครับแต่ลายมือนี้อยู่ประมาณอายุสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะครับเป็นช่วงที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับแต่จุดอายุของเขานะครับทีนี้อายุ เดี๋ยวนี้อายุห้าสิบเอ็ดปีเต็มพอดีเลยนะครับก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมครับกำลังจะเกิด victory ด้านบนนะครับตรงนี้ก็คือ victory คือเส้นไหนนะครับคือเส้นนี้นะครับเรื่องของการงาน นี่คือ victory ตัวแรกนะครับส่วน victory ตัวที่สองนะครับก็คือตัวนี้ต่อนะครับตัวนี้ถ้าเกิดทาบระนาบไปนี่มีเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเข้ามานะครับปีนี้บ่งบอกถึงเรื่องของหนึ่งนะครับสิ่งที่จะทำก็คือเรื่องของหุ้นส่วนหุ้นหรือแม้กระทั่งเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานปีนี้ถือว่าจากคำว่าปีนี้นิยามนี้ก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี่แหละครับไปถือว่าดีมากๆเลยนะครับในเรื่องของ การงานในเรื่องของตำแหน่งแต่นะครับปีนี้เรื่องของการงานนะครับเมื่อมีดีและก็ไม่ดีนะครับปีนี้ก็ต้องระวังเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของการขัดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ในหน้าที่การงานนะครับก็ต้องระวังนิดหนึ่งแม้กระทั่งงานนะครับเรื่องของที่เราทำนะครับเกี่ยวงานพวกเสื้อผ้า พวกงานเกี่ยวกับพวกรองเท้าพวกความสวยความงามปีนี้ไม่ถือว่าจะทำให้เราเกิดปัญหานะครับอาจจะเป็นการยอดขายอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับปีนี้ต้องอาจจะเครียดเรื่องของแนวนี้ไปนะครับเรื่องของความ งานธุรกิจกับเสื้อผ้านะครับแบบนี้ เสื้อผ้าทุกอย่างนะครับปีนี้เรื่องของการงานทำให้เราค่อนข้างเครียดนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือกลายเป็นว่า จะมีการปรับตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับตรงนี้ก็เกิด จะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าแต่ให้รู้นะครับว่าปีนี้นะครับมีเรื่องของการเสียเงินกับผู้หลักผู้ใหญ่แค่นั้นเองนะครับกับการขยับตำแหน่งนะครับปีนี้ค่อนข้างที่จะเครียดเรื่องตรงนี้เข้ามานิดหนึ่งนะครับเรื่องของการเงินแต่ตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับเรื่องของตำแหน่งเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับปีนี้เขาเรียกว่าใช้ได้นะครับเรื่องของการเงิน เรื่องของการเงินปีนี้ลงเรื่องของการลงทุนนะครับจะจะกำลังจะมีลงทุนอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาแน่นอนก็คือพยายามนะครับที่จะหาคนร่วมหุ้นก็ได้นะครับถือว่าเกิดร่วมหุ้นมีใครร่วมหุ้นปีนี้เดี๋ยวค่อยไปดูที่มือซ้ายนะครับธุรกิจส่วนตัวถือว่าใช้ได้ครับดูที่มือซ้ายมือขวาก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเพราะมันไม่มีเส้นตัดทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ ดวงนี้ถือว่าแต่นะครับลืมบอกไปนะครับทีนี้เรื่องของการงานนะครับปีนี้ปีหน้าจนถึงอายุห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ขึ้นไปนะห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามเนี่ยนะครับตัวนี้ สองสาม ปีเนี่ยถือว่าเรื่องของการงานโดดเด่นนะครับถือว่าใช้ได้ทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะครับแต่จุดของมันมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือจุดอายุประมาณสักห้าสิบหกนะครับจำไว้นะครับถ้าดวงอายุประมาณนะครับผมกะด้วยสายตานะไม่ได้วัดนะครับอาจจะผิดเพี้ยนเรื่องของจุดอายุไปได้นะครับนี่คือเส้นตัดนะครับตรงนี้ถือว่าช่วงอายุประมาณสามสิบสามนะตรงนั้นมีปัญหาเรื่องของการเงินเรื่องของเครดิตนะครับตรงนั้นถ้าเกิดไปค้ำประกันให้ใครตรงนั้นก็เกิดเรื่องเดือดร้อนนะครับแบบนี้ถือว่าหรือแม้กระทั่งเรื่องของการเสียเงินถ้าเกิดเรารู้ตัวนะครับเกิดมาที่สำนักงานเนี่ยครับเมื่อเจอวัดไปเจอเส้นนี้เนี่ยนะเราสามารถหลบเงินด้วยการเอาเงินออกก่อนนะครับไม่ต้องไปค้ำประกันให้ใครนะครับแต่ตรงนี้เมื่ออายุสามสิบสามผ่านไปมันจะกลับมาอีกรอบประมาณอายุห้าสิบหกนะครับจำไว้นะครับดวงนี้ถ้ากะไม่ผิดน่าจะอายุประมาณสักห้าสิบหกเพราะตรงนี้หกสิบมันอยู่ตรงนี้จะมีการย้ายก็คืองานก็คงต้องหยุดช่วงอายุหกสิบคือมีการปรับเปลี่ยนนั่นนะครับตรงนี้นะครับดูนะครับเส้นนี้ เส้นนี้เส้นเสาเกิดการย้ายนะครับเรื่องของเส้นวาสนาเกิดการย้ายมันขึ้นมาแล้วมันไม่ไปต่อเนี่ยเหมือนตอนที่อายุประมาณสักนะครับสามสิบหก สามสิบเจ็ดเนี่ยช่วงนั้นมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานเข้ามานะครับทีนี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันถ้าเกิดหกสิบยังไงก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับแบบนี้นะครับนี่คือลักษณะของลายมือนี้แต่โดยรวมแล้วข้อดีก็คือเส้นตัดมันไม่ค่อยมีมากมายนะครับแล้วมี victory เกิดขึ้นจุดนี้หนึ่งจุดแล้วก็เส้นวาสนาก็เหมือนกันครับมันแตกช่อขึ้นแบบนี้ถือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็คือเขาเรียกมีลูกค้าดีนั่นแหละครับแบบนี้ลูกค้าให้การสนับสนุนแล้วก็ลูกค้ารายใหญ่นะครับแบบนี้ถ้าเกิดทำธุรกิจส่วนตัวก็เหมาะนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูที่มือซ้ายนะครับเมื่อมือขวา บ่งบอกปีนี้นะครับเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะเครียดนะครับสองนะครับ ระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในหน้าที่การงานนะครับตรงนี้ก็จะไปมีปากมีเสียงกันนะครับตรงนี้ก็อาจจะพูดเผื่อไว้นะครับแม้กระทั่งเรื่องของตำแหน่งปีนี้มีอาการมีอาการโยกย้ายก็คือโยกแล้วดีนะครับแบบนี้ปีนี้มีโอกาสนะครับ ต่อมานะครับทีนี้ไปดูที่มือซ้ายแล้วครับ ดูที่มือซ้ายธุรกิจส่วนตัวคำถามที่ถามมานะครับจะทำธุรกิจส่วนตัวได้หรือไม่นะครับตรงนี้จะดีหรือไม่ที่กำลังจะทำนะครับ มือซ้ายจะบ่งบอกเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะครับมือขวาผ่านไปนะ มือขวาผ่านไปก็ โอเคนะครับมือซ้ายสวยมากนะครับคำว่าสวยนิยามสวยเนี่ยก็คือมันไม่ค่อยมีเส้นตัดคือเส้นมันออกแนวเฉลียงทุกเส้นนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดมันมีทุกเส้นเนี่ยมันมีเดี๋ยวเขียนที่ว่างๆแล้วกันนะครับเนี่ยสมมุติว่าเส้นแบบนี้มันตั้งขึ้นแล้วมันมีเส้นของเขาจะเส้นตัดแบบนี้ขึ้นไปเยอะนะครับแบบนี้ไอ้ตำแหน่งหน้าที่ของมันนะไอ้ตำแหน่งที่มันเป็นเนี่ยมันจะเป็นเหมือน วี คว่ำเห็นไหมครับมีทั้งคว่ำทั้งหงายเนี่ยกลายเป็นว่าทำธุรกิจอะไรก็ตามในตรงนี้มันมักจะสำเร็จนะครับดูนะครับเส้นของเขาตรงนี้แตกขึ้นเป็นช่อเลยนะครับตรงนี้แตกขึ้นแตกขึ้นไปตัดกับเส้นวาสนานะครับเส้นวาสนาของเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับดูนะเส้นวาสนาเกิดทั้งซ้ายทั้งขวาคนนี้ก็ได้เปรียบก็คือมีเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็นะครับสำคัญเกิดจากตัวเองด้วยนะครับแล้วก็เกิดคนรอบข้างด้วยนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับเส้นนี้นี่คือเส้นมันสวยงามอยู่เส้นนี้ นี่ พระเอกของเราอยู่เส้นนี้นะครับนี่คือเส้นวาสนาฉะนั้นเส้นวาสนาแบบนี้ถ้าเกิดจะทำอะไรก็ตามนะครับหนึ่งนะครับทำธุรกิจส่วนตัวคุณก็จะได้ลูกค้าค่อนข้างที่จะ มีคุณภาพนะครับแบบนี้ถือว่าได้คุณภาพนะครับแบบนี้แล้วก็เส้นทุกเส้นก็ตัดเฉลียงแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย มันจะตัดแนวนี้ ตัดแนวนี้เห็นไหมครับคือตัดแบบนี้ถือว่ามันบ่งบอกถึงความสำเร็จนั่นเองนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่มันมักจะสำเร็จนะครับแบบนี้ เพราะเส้นตัดเส้นอุปสรรคเส้นอุปสรรคใหญ่ของเขาก็คือเส้นนี้มันผ่านไปแล้วนั่นเองนะครับเนี่ยเป็นไงครับบางทีบางท่านเนี่ยไปเจอนะครับทำธุรกิจนะครับตอนอายุประมาณสักสามห้า สามหก สามเจ็ดโอ้โหโดดเด่นมากๆแต่พอไปเจอเส้นนี้เข้าไปตอนอายุสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองเข้าไปเจ๊งพอเจ๊งเสร็จเรียบร้อยก็สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองเจ๊งพอสี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้าก็ใช้หนี้เขาพอสี่สิบหกดวงเปิดคือดวงดีก็ไม่กล้าลงทุนเพราะเข็ดนั่นเองนะครับเพราะอาจจะโดนไปเยอะอย่างเงี้ยนะครับนี่คือลักษณะของลายมือนั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้ส่วนมากใช้คำว่าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดใครก็ตามนะครับทำเขาเรียกว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยทำอะไรรุ่งเรืองมาหมดแต่เส้นนี้จะเป็นเส้นหยุดชะงักของคุณใครจะข้ามเส้นนี้ไปได้โดยที่ ไปแล้วปลอดภัยเนี่ยบางทีข้ามไปก็เรือจมเลยก็มีอย่างเงี้ยนะครับนี่เป็นเส้นสะพานที่ค่อนข้างที่จะ สะพานชีวิตของคนเราแต่ดีก็คือลายมือนี้สามารถผ่านไปแล้วคือจุดอายุของเขาอยู่ด้านบนแล้วนะครับคืออยู่ประมาณนี้ นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับนี่อากาศด้วยสายตาอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับด้านบนแล้วก็ด้านล่างก็อยู่ประมาณนี้นะครับกำลังมีวิกตอรี่เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับฉะนั้นจุดอายุของเขานะครับดูนะมาดูเรื่องของเอ่อเรื่องของเส้นนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับดูนะครับนิ้วนาไอ้นิ้วก้อยเนี่ยนะครับบ่งบอกถึงเส้นฐานะเส้นเจรจาเส้นวาทศิลป์เส้นการพูด แบบนี้ถือว่าไปคุยอะไรกับใครก็แล้วแต่นะครับแบบนี้ถือว่าพูดแล้วมีคนเชื่อถือนะครับก็คือคุยแล้วสำเร็จนั่นเองนะครับต่อมานะครับแล้วก็มีเส้นตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้ขึ้นเนินพฤหัสนะครับบ่งบอกว่าการคุยทุกอย่างเนี่ยแบบนี้ลายมือนี้เขาถือว่าเป็นคนมีคุณธรรมนะครับแบบนี้ถือว่าคำพูดเนี่ยพูดก็เป็นคำพูดแล้วครับแบบนี้ถือว่าพูดแล้วมีคุณธรรมนะครับไม่โกงใครเมื่อลักษณะของลายมือแบบนี้ถือว่ามันมีคุณภาพแบบนี้สามารถทำอะไรก็สามารถสำเร็จนั่นเองนะครับแล้วจุดสำเร็จเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะจุดอายุของเขามันผ่านช่วงที่แย่มานะครับจำไว้เลยดวงนี้ถึงจะเกิดอะไรขึ้นมากมายให้รู้ว่าจากนี้ไปอายุห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามขึ้นไปเนี่ยนะครับแบบนี้ถือว่าการเงินไม่มีปัญหานะครับแต่จะมีเรื่องของสุขภาพเข้ามาแค่นั้นเองนะครับก็ต้อง ต่อมานะครับทีนี้มาดูเรื่องของอ่าคำถาม คำถามนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะทำอาหารเสริมลดน้ำหนักพวกเกี่ยวกับงานลดน้ำหนักนะครับธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเกี่ยวกับพวก งานเกี่ยวกับงานลดน้ำหนักงานพวกศูนย์สุขภาพดวงนี้ทำได้ไหมตอบได้เลยครับมือนี้บาถูกโฉลกแน่นอนนะครับดวงนี้ถือว่าสิ่งที่ทำได้นะครับดวงนี้นะครับบอกได้เลยหนึ่งธุรกิจความงามนะครับ เสื้อผ้ากระเป๋าทุกอย่างแล้วสำคัญมันอยู่ที่การนำเข้านะครับกลายว่าดวงนี้สามารถนำเข้าอุปกรณ์พวกนี้จากต่างประเทศเข้ามาขายได้เลยนะครับดวงนี้ถือว่าดีมากนะครับเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการนำเข้าหรือ ศูนย์สุขภาพนะครับดีมากๆนะครับศูนย์สุขภาพนะครับมันจะไปเด่นเรื่องของศูนย์สุขภาพเด่นมากๆเลยนะครับตรงนี้ถือว่าทำได้ครับยิ่งปีนี้เหมาะที่จะทำนั่นเองนะครับเรื่องศูนย์สุขภาพ อาหารเสริมลดน้ำหนักพวกนี้ได้หมดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของยาหรือแม้กระทั่งงานที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่คุณนะครับแบบนี้ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจพวกร้านยานะครับก็คือสามารถเป็นนายหน้านำเข้า อุปกรณ์การแพทย์ เครื่องพวกเกี่ยวกับยานะครับให้รู้ว่ายาพวกงานสมุนไพรทุกอย่างนะครับสามารถทำได้เลยนะครับดวงนี้ถือว่าเด่นมากๆในเรื่องของ งานนะครับเรื่องของการงานดวงนี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้เรื่องของการเงิน ก็คงไม่พูดถึงอยู่แล้วนะครับดวงนี้ถือว่าหาได้อยู่ที่ธุรกิจที่เขาทำเพราะจุดสำเร็จมันเกิดรอตั้งแต่อายุห้าสิบกว่าๆขึ้นไปมันจะไปคล้ายๆตอนสมัยที่คุณอายุยี่สิบกว่าๆก็คือประมาณอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบขึ้นมาเนี่ยนะครับช่วงนี้เป็นกรอบที่เขาได้เงินนะครับช่วงอายุประมาณสักยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบจนมาถึงมันมาแป๊กอยู่ช่วงอายุประมาณสักสี่สิบเนี่ยนะครับเนี่ย พอยี่สิบกว่าๆมาถึงสี่สิบเป็นช่วงที่เขากลุ่มเนี่ยกลุ่มนี้มันกลุ่มได้เงินทำอะไรแล้วมันสำเร็จนะครับแต่จุดเนี้ยจุดอายุประมาณสี่สิบนิดๆเนี่ยนะครับสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สี่ สี่สิบห้าเนี่ยมันเป็นกรอบที่ค่อนข้างที่จะทำให้เขาเครียดนะครับตรงนี้ถือว่ามือหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องของ การเงินนะครับก็คืออาจจะมีเรื่องของรายจ่ายมากกว่ารายรับนะครับแบบนี้นะครับแต่ทีนี้อายุห้าสิบกว่าๆขึ้นไปนะครับความสำเร็จมันจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เหมือนว่ามันจะไม่ค่อยมีเส้นตัดเท่าที่ควรนะครับก็คือมองด้วยสายตามันไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเกิดมาวัดมือพิมพ์มือมันจะชัดแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับลายมือนี้แต่ปีนี้เรื่องของการเงินยังไม่โอเคเท่าที่ควรนะครับอาจจะมีเรื่องของการเสียเงินเข้ามานะครับเหมือนพยายามหนึ่งปีนี้เหมือนว่ากำลังจะพยายามหาคนมาร่วมหุ้นนะครับกำลังพยายามหาเงินมาลงทุนนะครับอาจจะมีเรื่องของการลงทุนแต่ปีหน้ามันมีเรื่องของออฟฟิศใหม่ สถานที่ใหม่นะครับปีหน้านะครับก็คือหลังจากพฤศจิกาหกสี่ขึ้นไปเนี่ยนะครับจะมีเรื่องของการลงทุนใหม่ออฟฟิศใหม่นะครับการเงินดีนั่นเองนะครับปีหน้าบ่งบอกเรื่องของการเงินเด่นมากนะครับฉะนั้นนะครับห้าสิบเอ็ดยังไม่โดดเด่นเท่าห้าสิบสองนะครับจากนั้นถ้าเกิดห้าสิบเอ็ดเนี่ยทำได้แต่ห้าสิบสองจะให้ผลนะครับจะเป็นลายมือจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วธุรกิจที่ถามมานะครับสำเร็จแน่นอนนะครับปีหน้านะครับธุรกิจที่ถามมาก็คือ โอกาสใช้คำว่าผมใช้วันเดือนปีเข้าไปประกอบเนี่ยแล้วก็ดูจาก ลายมือเข้าไปก็ไม่มีเส้นตัดก็ถือว่าใช้ได้นะครับแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ลักษณะของการเงินการงานปีหน้าจะเด่นนะครับปีนี้มีเรื่องของเสียเงินไปก่อนนะครับอาจจะเป็นช่วงของ วี คว่ำเปอร์เซ็นต์นี้แหละครับเนี่ยตรงนี้มันเป็น วี คว่ำอยู่ มีเรื่องของค่าใช้จ่ายแต่ค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับปีนี้ก็สิ่งที่ควรปีนี้อ่ะ ทีนี้ก็ไม่มีจะอะไรจะแนะนำถ้าลายมือแบบนี้แล้วนะครับปีนี้สิ่งที่ต้อง จะเจอนะครับก็คือใช้วันเดือนปีประกอบก็คือหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณพ่อยังอยู่นะครับก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพคุณพ่อด้วยนะครับปีนี้มีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเรื่องของการเงินนะครับปีนี้แล้วแม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพตัวเองด้วยนะครับดวงนี้ถ้าเกิดอะไรก็ตามนะครับให้ระวังเรื่องของโรคภัยที่เกี่ยวกับเรื่องหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นไปได้ก็คือเรื่องของการเกิดบาดแผลนะครับตัวนี้จะขับรถขับราอะไรก็ต้องไม่ใช่ปีนี้นะครับโดยรวมพูดถึงนะครับเรื่องของการเจ็บป่วยการเกิดบาดแผลการผ่าตัดพวกนี้นะครับจะเกิดขึ้นได้กับดวงนี้เกิดขึ้นง่ายมากนะครับต่อมาพวกเส้นเอ็นกระดูกนะครับแล้วก็แม้แม้กระทั่งเรื่องของระบบภายในผู้หญิงตอนนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับนี่คือลักษณะของอ่า ป่วยโรคภัยนะครับ ก็ย้ำแล้วครับ อันนี้คือลักษณะของดวงนะครับ แต่จะชัดเจนก็ต้องคุณหมอละครับพยายามที่ไปตรวจหน่อย สามสี่ โรคเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็ควรระวังนิดหนึ่งนะครับ ยิ่งปีนี้เรื่องของระบบภายในนะครับ ก็พยายามตรวจหน่อยนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องของคุณพ่อก็พูดไปแล้วนะครับ เรื่องของการเงินนะครับ ก็พูดไปแล้ว ปีนี้เรื่องของการเงิน ไม่ถือว่าดีนะครับ แต่ธุรกิจที่กำลังทำสามารถที่จะสำเร็จนะครับ อย่าลืมนะครับ การเงินกับธุรกิจจะแยกคนละเรื่องนะครับ เรื่องของการงานก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของ งานเกี่ยวกับที่คุณทำนะครับ เกี่ยวกับงานเสื้อผ้างานรองเท้าอาจจะมีการสะดุดบ้างนะครับ ยอดอาจจะตกนะครับ ปีนี้อาจจะมีปัญหากับเจ้านายก็ได้นะครับ แต่ปีนี้แฟนดีคู่ครองดี ผู้ร่วมดีนะครับ และกระทั่งงานที่เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ก็คงพูดกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละนะครับ ลายมือมันไม่มีอะไรต้อง เป็นปัญหาให้กังวลใจมากมายนะครับ มือนี้โดยรวมแล้วลายมือสวยอยู่ที่คุณทำจะทำได้ขนาดไหนเท่านั้นเองนะครับ อยู่ที่คุณทำจะทำได้ขนาดไหนเท่านั้นเอง โดยรวมแล้วก็ถือว่าดีนะครับ จะสร้างตัวได้นะครับ ตรงนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คืออาชีพเกี่ยวกับอาหารเสริม เกี่ยวกับงานศูนย์สุขภาพ เกี่ยวกับยานะครับ ตัวนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ หรือนำเข้าผู้ผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ ยาพวกนี้นะครับ ให้เกี่ยวกับร้านยาก็ยังดีนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ หลังจากต่อไปถ้าเกิดหลังจากงานที่เกี่ยวกับการเกษียณไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะก็คงขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับเจ้าของลายมือนะครับ หรือ ผู้ชมที่ต้องการนะครับทำคลิปวิดีโอแบบนี้ก็สามารถติดต่อมาทางไลน์ได้เลยนะครับ มีค่าใช้จ่ายยังไงถ่ายรูปแบบไหนนะครับ ก็จะบอกมาที่ไลน์เลยนะครับ ขอบคุณเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณนะครับ ผู้ชมทางช่อง YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ